สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามผมทั้งใหม่และเก่า แล้วก็ผู้คงแก่เรียนนะฮะ วันนี้ก็เช้าๆนั่งเล่าเรื่อง นะฮะ ธรรมะง่ายๆสั้นๆสบายๆไม่มีอะไรมากมายนะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ แต่ยังย้ายไม่หมดนะฮะผมก็มานอนที่สวนธรรมนะฮะ นี่เป็นห้องส่วนตัวผมแล้วก็รอบ้านเสร็จก็จะย้ายเข้าบ้านเลย นะบ้านน่าจะเสร็จ ไม่เกินวันที่26นะฮะ ก็ เช่นเคยครับธรรมะ ก็ คนก็หลงกันอยู่นั่นแหละ <laughs> ทุกวันนี้ก็หลง ความรู้ความจำออกมาสอนกันโอ้ยมาคุยกันเต็มบ้านเต็มเมือง ใน TikTok เปิดไปไม่ได้เลยนะฮะ TikTok เนี่ย เจอแต่พระอรหันต์ โอ้ยพ้นเกิดพ้นตายกันหมดแล้ว เขายังไม่รู้เลยว่าเขาหลงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หลงอัตตาตัวตน นะฮะ นะฮะนั่นแหละ หลงความเป็นตัวตนหลงความรู้ความเข้าใจหลงคิดปรุงแต่ง นะฮะ ผมบอกว่าธรรมะมันคือธรรมชาติที่เราเห็น ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส นะฮะ กายสัมผัส ใช้ชีวิตปกตินี่ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชาวบ้านเขาเลย นะฮะ เราก็ชาวบ้านคนหนึ่งแหละ แต่มันมีอุปาทานมันหลงอยู่ ทุกวันนี้อ.อิสระเนี่ย ชี้ให้ลูกศิษย์ หมดหลงเร็วจบเร็วต่างจากเมื่อก่อนเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนคนเข้ามาเยอะแล้วมันไม่ค่อยมีคุณภาพและคนก็ไม่ดีก็อยู่ใน สถานที่ของผมแค่นั้นเนี่ยที่ผมเผยแพร่ธรรม ก็เลยทำให้เป็นตัวถ่วง ก็ การที่จะคุยธรรมะบางอย่างเนี่ยมันก็เลยติดติดขัดขัด หลังจากที่ผมตรัสรู้องค์ธรรม บริบูรณ์แล้ว นะฮะ ทำให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาเนี่ย เร็ว ถึงเร็วถึงที่สุดแห่งธรรมนะฮะ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ หยุดการแสวงหาทั้งหมดมันเป็นอุปาทาน การที่ผมพูดไม่ใช่ว่าหยุดไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะ ผมชี้ให้เกิดญาณชนิดหนึ่งที่มันเห็นตัวเองทั้งหมด นะ เพราะอะไรรู้ไหม คนน่ะยังไม่เข้าใจ ยังไปชื่นชมภาษาธรรมกันอยู่ไปยึดมั่นถือมั่นแต่ตรงนั้นส่วนนั้นเชื่อว่าเป็นแบบนั้นจริงๆชอบในความคิดความจำนะฮะชอบในเรื่องปรุงแต่ง พออันไหนพูดเรื่องภาษาธรรมนี่ดี ก็ไปหลงเอายึดเอาภาษาตรงนั้นไว้ บางคนก็ว่าตัวเองเข้าใจหมดแล้วนะลูกศิษย์ผมบางคน หมดสิ้นสงสัยแต่ก็ยังไปยึดเอาภาษาธรรมอยู่ ไปฟังตรงโน้นตรงนี้มาก็เอามามโนเปรียบเทียบ มันยังไม่สงบพอมันยังไม่เห็นความจริงคนพวกนี้ปากมันพูดว่ามันเข้าใจหมดสิ้นสงสัย <laughs> แต่ก็ไล่ตาม ภาษาธรรมอยู่ นะฮะ ก็น่าเสียดาย ไปไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมของอาจารย์ ติดในสมมติบัญญัติในภาษา อาจารย์พูดมาอุปมามาเกือบ 2,000 คลิปนะ 1,800 กว่าคลิปเนี่ย ทั้งเผยแพร่และไม่เผยแพร่นะครับ ก็แค่สื่อภาษาออกมา เพื่อให้ คนฟังเนี่ยเกิดอะไรบางอย่างภายใน แล้วตามอาจารย์มาแค่นั้นแล้วอาจารย์จะปลดล็อกตรงนั้นให้เห็นว่า ทุกอย่างที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนะเธอไปชื่นชมไม่ได้นะ พูดมาทั้งหมดเพื่อจะให้เธอเกิดญาณชนิดหนึ่งแล้วเห็นว่าต้นตอของอวิชชาตัณหาอุปทานมันเกิด ขึ้นมาจากตรงไหนจิตมโนวิญญาณนะฮะ สังขารสัญญาเวทนารูป ความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอ่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแค่ตรงนั้นเอง แต่คนพวกนี้ก็หลงอยู่ในหลงความคิดความจำนั่นนะฮะมันจะออกจากตรงนี้ได้ยังไง มันดับอุปทานตรงนี้ได้ยังไง มันไม่เห็นว่าตัวเอง หลงเข้าไปใน วังวนของการปรุงแต่งทั้งหมด มันพลิกออกไม่ได้สัญญามันเกิดดับเร็วกูจะบอก มีสัญญามีสังขารมีวิญญาณนามรูปเกิดทันทีเลย นะฮะ เพราะอะไร เพราะไม่มีญาณปัญญาที่แท้จริงไงฮะ ไม่ใช่ว่าอวิชชากตีแต่ความหมายความไม่รู้ก็เลย ไปฟังให้มันรู้ใช่ไหมก็ยิ่ง อวิชชาครอบเข้าไปอีก มันไม่ใช่แบบนั้น ความไม่รู้ก็คือมันไม่มีปัญญานั่นน่ะปัญญาแบบพุทธเจ้าน่ะที่เห็นน่ะ ปัญญาญาณน่ะ ญาณที่เป็นอาสวะกยญาณน่ะ ที่ทำลายอาสวะส่วนที่มันติดขัดอยู่เนี่ย ที่มันยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานขันธ์อยู่นี่ คือแบบนี้ นะฮะ มันไม่ใช่แบบที่คุณไปศึกษาแล้วท่องจำนั่นไปฟังแล้วก็มโนเต็มกระบาลอยู่แล้วก็ชื่นชมคิดว่าใช่นั่นนะ ไอ้ฟังแบบนั้นเนี่ยมันเป็นของโลกโลกหยาบๆมันไม่สามารถไถ่ถอน อุปาทานนี้ได้ทำลาย เชื้อแห่งการเกิดได้ นะฮะ ความหลงผิดอ่ะ เพราะฉะนั้นปัญญาชนิดนี้ไม่ใช่เกิดจากการเรียนศึกษาจากตำรา ไม่ใช่เกิดการปฏิบัติเอา ทั้งสองกรณีเลยนะไม่ใช่เกิดจากการปฏิบัติ การตระหนักรู้หรืออะไรก็ตามไม่ใช่เกิดจากการศึกษาตำรา ไม่ใช่สักอย่าง มันจะต้องมีคนชี้ให้เห็น ว่า เฮ้ยหลงอะไร ไม่ใช่ไปชี้อยู่สะดือแล้วก็ ไอ้มันมีพระรูปหนึ่งอ่ะชี้ลงไปที่สะดือให้เขากำหนดไว้ที่สะดือที่กลางท้อง แล้วก็ให้เขาเห็นความว่างแล้วก็ทำนายเขาว่าเป็น เนี่ยอนาคามีแล้วนะนู่นนี่เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้แม่ง คนแม่งก็ไปเชื่อในเรื่องแบบเนี้ย พวกนี้มันสะกดจิตให้มึงหลงให้มึงเชื่อ ไอ้ว่างๆอย่างเงี้ย ถูกสะกดจิตหมดแหละพวกมึงอ่ะ พอกูสอนเรื่องปัญญาเนี่ยพวกมึงกลับมองไม่เห็น ปัญญาชนิดนี้ไม่ได้การศึกษาหรือการคิดหรือการไปฟังแบบนั้นแล้วจะเข้าใจเกิดความเข้าใจ ไอ้การเข้าใจเนี่ยมันเป็นเพียงมโนวิญญาณ เป็นการรับรู้ให้มันรู้ถูกก่อน แต่มันถึงให้มันรู้ถูกขนาดนั้นมันก็ติดตัวมันเอง เพราะฉะนั้น ที่สุดแห่งธรรมถึงนาทีสุดท้ายอ่ะ สิ่งที่จะพลิกออกมาได้ต้องเป็นอาจารย์วิทย์เท่านั้นไปชี้ ให้เห็นว่าเฮ้ยมึงหลงอยู่ เหมือนพุทธเจ้าน่ะ แม้แต่ลูกศิษย์ยังไม่กล้าเถียงกับพุทธเจ้าเลย ที่ว่ารู้ตามพุทธเจ้าเนี่ย ต้องฟังพุทธเจ้าอย่างเดียวสมัยพุทธกาลเพราะท่านตรัสรู้ธรรม แค่นั้นแหละ ผมบอกผมตรัสรู้ธรรมแล้วผมเห็นอ่ะจะพลิกออกจากตรงนี้ได้ไงมันเหมือนกระเดี่ยมอยู่เงี้ยเนี่ยออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยหลุดพ้นเลย หลุดพ้นออกจากอะไรจากความมืดบอดเนี่ยมันคุมไว้อยู่เนี่ย มันอยู่ฝั่งเนี้ยตลอด พลิก ปัญญาเกิด ไอ้มโนเนี่ยมันอยู่ฝั่งที่มันว่างๆนี่แหละ นิ่งๆว่างๆเนี่ย นะฮะ มัน เวลาฝั่งขันธ์ห้าขยับมันก็ปรากฏขึ้นมานะฮะ ผมจะบอก มันหลบอยู่ มันอยู่ด้านหลังเราอะสมมุติอุปมานะ มึงหันไปทางไหนมันก็แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่ไม่เห็นมันหรอก มึงไม่เห็นความหลงของมึงหรอก นะฮะ ไปศึกษาพิจารณาอยู่นั่นนะฟังอาจารย์วิทย์เนี่ยฟังไปเรื่อยๆฟังไปจนมันเข้าใจหมดแล้วอาจารย์ แต่ผมยังมีคำถามอยู่ ผมยังรู้สึกว่าผมเข้าใจหมดแต่หรือหนูหรือฉัน แต่ยังรู้สึกว่ายังมีเราอยู่นั่นแหละมาหาอาจารย์จะง่ายขึ้น นะฮะ เพราะมันเข้าใจหมดแล้วนี่ แต่มันยังไม่เห็นว่ามันหลงมันยังไม่หลุดออกจากจุดที่มันเข้าใจนะทั้งหมดอ่ะ มันยังไม่พลิกออกจากจุดนั้นจุดความรู้ของมันนะ นะฮะมันรู้หมดแล้ว แต่คนที่จะช่วยมันได้คืออาจารย์วิทย์ที่จะจับพลิกออกจากความรู้ตรงนั้นอ่ะมันรู้ทั้งหมดแต่มันยังรู้ว่ามีเราอยู่บางๆนะฮะ ยังมีการกระทำอยู่ยังมีเจตนายังรักษาอยากกระทบอะไรยังรู้สึกว่า ยังมีเราอยู่นั่นแหละแค่นั้นแหละ แต่เข้าใจหมดอะรูปนามขันธ์ห้าอะไรเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ลงใจนะ มันเข้าใจหมดแล้วถูกแล้ว แต่มันยังไม่ลงใจ เพราะมันติดความรู้อยู่ไงติดมันอยู่ มันรู้หมดแล้ว แต่มันยังไม่ปรากฏ ญาณขึ้นมาเห็นว่า มึงรู้ทั้งหมดแล้วแหละมึงถูกแล้วแต่เหลือมึงนี่แหละ แค่นั้นแหละตัวนี้แหละที่มันติดกันนะทั้งโลกไปเนี้ย นะฮะ อุปาทานตัวเนี้ย มันถอนอุปทานตัวอื่นออกหมดแล้วนะ เข้าใจหมด มันไม่สงสัยที่อาจารย์พูดเปิดใจให้อาจารย์หมดเลย ไม่สงสัยอาจารย์จะแสดงธรรมแบบไหนไม่สงสัยเลยไม่สงสัยในรูปลักษณ์อาจารย์ แต่เหลืออุปทานตัวเดียวบางๆ คือเราเนี่ย เขาเรียกว่าสัญญา อุปาทาน นะฮะ แล้วตัวเนี้ยต้องมีคนชี้เท่านั้น มีพระพุทธเจ้าเกิดเมื่อ 2,000 กว่าปีเท่านั้นเอง แล้วคนที่ฟังพระพุทธเจ้า ได้มาโผล่พระเจ้าจะเหลือตัวเนี้ย แล้วก็อยู่กับพระเจ้าไปพระเจ้าค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์จนหลุดออกจากตัวเนี้ย เขาถึงพระเจ้าถึงบอกว่าอย่าประมาทในธรรมไงให้เดินตามตถาคต เพื่อให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ตถาคตเท่านั้นเป็นผู้กำชะตาชีวิตของสัตว์โลก เพราะตถาคตตรัสรู้เห็นเส้นทางทั้งหมดเหมือนผมประกาศตัวทุกวันเนี่ย บอกผมตรัสรู้ผมเห็นเส้นทางทั้งหมด การจะออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย จะช้าจะเร็วเนี่ยเดินตามเส้นทางผมถ้าใครปลดล็อกแล้วนะถ้าใครได้มาทำตรงนี้แล้วส่วนที่ใครไม่มียังไม่มีโอกาสก็ฟังไปเรื่อยๆนะฮะ มันต้องพลิกออกจากทั้งหมดเลยไม่ใช่ไปหลงรู้ว่าโอ้มันไม่มีอะไรแล้วเข้าใจหมดแล้วเนี่ยยังไม่ใช่นะ ไม่ใช่มันไม่มีอะไรมันว่างนะทุกอย่างเป็นสมมุติบัญญัติเนี่ยมันยังติดอยู่ติดสัญญากรรมอยู่ บางๆพวกเนี้ยแล้วมันจะกลับไปครอบงำได้อีกตลอดเมื่อไหร่ประมาท ที่ฟังได้ที่เกิดอย่างนั้นได้ก็เพราะฟังธรรมะอาจารย์แต่ก็ยังไม่ ได้มาหาอาจารย์เลยไม่ได้คิด ที่จะมีโอกาสแต่กลับมองไม่เห็นประโยชน์มันไงฮะ แค่นั้นแหละ บางทีมาหาอาจารย์แล้วนะอาจารย์อาจจะชี้เป็นชี้ตายให้ก็ได้พวกเธอประมาทในความรู้ของอาจารย์ คิดว่าฟังแล้ว เข้าใจแล้วหมดสิ้นสงสัยแล้วนู่นนี่นั่นนั่นแหละประมาทในธรรม คิดเอา มันยังไม่เห็นไม่เห็นต้นตอที่แท้จริงถ้ามันเห็นตัวนี้แล้วมันจะกลับ เชื้อตัวนั้นจะกลับมาห่อหุ้มไม่ได้อีก นะฮะผมจะบอกเลยปิดจับ ปิดประตูมิติภพภูมิ มันต้องมีดวงตาเห็นธรรมเห็นชนิดเด็ดขาดแล้วปิด หลุมดำทั้งหมด หลุมแห่งวัฏฏะ แต่ถ้ายังไม่เห็นตรงนี้นะ ยังไม่เห็นที่สุดของมันนะ มันแค่จ่ออยู่ปากหลุมมันดูดเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาใช้ชีวิตเวลาประมาท พวกนี้มันจะต้องเฝ้าดูสังเกตตัวเองอยู่ตลอด พอถึงที่สุดของมันไม่ต้องสังเกตอะไรเลย ผมจะบอก ไม่มีธรรมะแล้วหมด นะฮะ แต่ถ้ายังมีธรรมะอยู่มันยังไม่หมดหรอก นะฮะ ยังมีตัวคอยดูคอยรู้คอย ชื่นชมตรงนู้นตรงนี้อยู่ยังนะจ๊ะจะบอกให้ ยังต้องเวียนต้องไปต่ออีก นี่ มันก็อยู่แค่นี้แหละ มากกว่านี้ไม่มีหรอก เอ๊ะทำไมวันนี้คันนิ้วตรงนี้วะเป็นเชื้อราแน่ๆเลย นี่แหละฮะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ ใครที่มีวาสนาได้มาเจอผม ได้มาให้อาจารย์ชี้ เส้นทางสุดท้ายคือที่สุดแห่งธรรมแล้วพวกเธอจะหลุดพ้นตลอดกาล จะไม่มีวันกลับเข้ามา ธรรมะจะหมดไปจะไม่มีกลับเข้ามาหลงอีกจะไม่มีคำว่าแล้วเธอจะมองเห็น ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายที่สอนกันอยู่เนี่ยโอ้ เขายังไม่เห็นอาจารย์เธอจะรู้ทันทีว่าเมื่อก่อนผมก็ชื่นชมก็เชื่อแหละ ฉันก็เชื่อแต่พอมาเห็นจุดนี้แล้ว มันพ้นออกมาจากจุดนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหมันรู้หมดเลย มันมองว่า เอานะเอาขี้ปากขี้ฟัน เอาความจำมาสอนกัน <laughs> พูดเป็นต่อยหอย โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะฮะ เบอร์โทรของอาจารย์ก็ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์ เบอร์โทรของคุณบัวก็ 0927689174 ชี้ให้จบ ไม่ได้สอนให้จำนะฮะ ถอยให้สุดจุดจะเป็นเห็นให้ได้ทำลายให้สิ้น ใครมีวาสนาได้เจออาจารย์วิทย์ แล้วได้สนทนา หรือได้มอบตัวเป็นศิษย์อาจารย์วิทย์เลเวลที่ 3 เลเวลที่ 1 การเกิดเป็นมนุษย์โชคดีแล้ว การได้ฟังธรรมอาจารย์วิทย์โชคดี เลเวลที่ 2 เลเวลที่ 3 สูงสุด การได้มาเป็นฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์วิทย์ แล้วก็ได้ให้อาจารย์วิทย์ปลดล็อกชี้ดวงปัญญาให้เนี่ยคือที่สุดแล้ว ในชาตินี้ของพวกเธอ ไม่มีประมาณแล้ว โอกาสมีชาติเดียว ไม่ได้โน้มน้าวใครหรือไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยอะไร แล้วไม่ได้หว่านล้อมใคร ใครจะมาก็มา ใครไม่มาก็เรื่องของพวกเธอ ก็ปล่อยให้ชีวิตอันแสนสั้นของพวกเธอ มันไปกับไปเวียนต่อ เมื่อไหร่ที่เธอยังไม่ถึงพร้อม มันก็จะเวียนต่อไม่มีวันจบสิ้นนะฮะ มันจะมีอุปสรรคเหนี่ยวรั้งเธอไว้ทั้งหมดนะฮะ คนที่จะมาหาอาจารย์ถึงต้องตัดสินใจมาเลย ถ้าหลีกเลี่ยงเนี่ยมันจะมีวิบากเหนี่ยวรั้งไว้ นั่นแหละ เสียเวลาเปล่า โอเค คลิปนี้จบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ